เอาเพื่อนมึงดับไปเอาเพื่อนนะมึงดับไปเอาเพื่อนนะดิ มึงเห็นไหมเพื่อนโดนออกไปฝั่งนู้นเยอะเพื่อนโดนออกฝั่งนู้นเยอะ
ไม่มีไรไม่มีไรเดี๋ยวปืนยิงนี้เดี๋ยวปืนยิงไม่มีไรไม่มีไรใจเย็นเดี๋ยวก็เติร์ฟังเสียงกู
โอ้โหเหี้ย แหมมาไฟ30 คนมีปากมีเสียงใหญ่เลยนะไอ้น้องแหมพวกกูมาเล่น30 คนมีปากมีเสียงใหญ่เลยนะ
มันล่วงมันล่วงอีกมันล่วงอีก
มึงเก็บดิสองตัวสองตัวในวงอ่ะรีบหน่อยสองตัวในวงรีบเก็บหน่อยสองตัวในวงรีบเก็บหน่อย ขอคนลงมาช่วยเทลอีกคนหนึ่งได้ป่ะมันมีสองตัว
คนนึงฮัลโหลพี่มาตกเฮ้ย
ไอ้วอลอย่าลงนะวอล
เรามาช่วยเทลคนหนึ่งได้ป่ะ
พี่มันตกหนึ่งคนพี่
ตกอีกมันตกอีกมันตกอีกมันตกอีก เฮ้ยเดี๋ยวกูลงเล่นให้มา
ฟ้ามันใจเย็นนะ
มึงอย่ารีบอย่ารีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรถมันกากรถมันกาก
เออห้อยอยู่ใจเย็นใจเย็นกดกดอ่ะนวดนวดมันลงให้หมดก็ได้นวดมันลงให้หมดก็ได้โอเค
รถมันกากรถมันกากมึงชนดิมึงชนดิไอ้รถเหี้ยเนี่ย
นวดยามันไปก่อนนวดยาไปก่อน
ผมรถมึงเหรอ อ่ะรถสีดำดิ กูเจอ
เฮ้ยมาตั้งมันซุนมาตั้งมันซุนมาตั้งมันซุน
คันนี้ก็จะพังแล้วขึ้นข้างบน
หาซอบดีหาซอบ
กลัวมันตกนะกลัวยิงมันตก
มันมีรถสีดำด้วยนะมีรถสีดำด้วยนะ
มันตายอีกหนึ่งนะ
เอาขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นได้ป่ะ
ลงไปส่วนหนึ่งพยายามถือศพนะ เอาศพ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 หยิบศพก่อนหยิบศพก่อน ใจเย็นๆฟังเสียงกูใจเย็น
ทางตรงไหนมันแยกกันเล่นจัดเลยวะ
ไม่แยกไม่แยกยกไม่แยก
เออ
มันลงตรงธงแดงเยอะนะพี่
ตรงแดงอยู่
มาลงเยอะแล้วนะ
มันลงเยอะแล้วมันลงเยอะแล้วไม่เป็นไรนวดนวดไปก่อนนวดไปก่อนนวดตัวปืนมันลงรถนวดตัวปืนมันลงรถก่อน
ตัวนะวงนอกมันตายหลายตัวนะ
วงนอกมันตายเยอะวงนอกมันตายเยอะ
เร็ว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  มันมีรถด้วยนะ
เฮ้ยเพื่อน
พี่มาจับตูป้าที่ตูป้าเทาล้อเหลือง
ไม่ฟังก่อนดิไอ้มึงฟังก่อน
มาลงอีกนะมาลงอีกนะมันจะเอาเพื่อนไปมันจะเอาเพื่อนไปมาเพื่อนขึ้นรถ มันจะเอาเพื่อนขึ้นรถ
โอ้โห34แข่งที่หาย
ตกตกตกเฮ้ยมันเอาเพื่อนขึ้นรถแล้วนะ
เฮ้ยมึงดูดิขนาดมันเอาเพื่อนขึ้นอ่ะมึงเอาเพื่อนก่อนดิ
ขึ้นรถ มันจะเอาเพื่อนขึ้นรถ
ตกอีกตกอีกตกอีก
มึงจะเอาเพื่อนขึ้นรถมันจะเอาเพื่อนขึ้นรถหลังบ้านมันหลังบ้านมันหลังบ้านมัน หลังบ้านมันเห็นป้ายมันจะเอาศพต่อ
โดนอยู่ ไม่มึงไม่ตายสักทีอะ
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยกูพัง
ไอ้เหี้ยมาล่วงไอ้มาล่วง
ได้มีปากมีเสียงไอ้สัตว์ มีปากมีเสียงไอ้เหี้ย
ป่วยอะไรฟ้า
ฟอร์มเฮียมึงไอสัตว์เฮียขยะไอคุย ฟอร์มเฮียมึงไอสัตว์เฮียเสี่ยวให้เด็กเฮีย นี่สามดออยู่ไหนวะ
บอกไปปืนกลางไฟ ทำหวยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยสายล้อไอ้สัตว์
หวยเอ้ยปืนอยู่ไหนวะไอสัตว์เหี้ย
ตัวเสี่ยวเลยมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงแพ้กลางไฟกันไปดิมึงแพ้กลางไฟกันไปดิแพ้กลางไฟเอาเพื่อนเดี๋ยวชิมเมื่อเพื่อนก่อนดิเดี๋ยวชิมเมื่อเพื่อนก่อนดิเมื่อเพื่อนก่อนดิเพื่อนตายเยอะเมื่อเพื่อนก่อนดิเมื่อเพื่อนก่อนดิเพื่อนตายเยอะเมื่อเพื่อนก่อนดิเพื่อนตายเยอะเมื่อเพื่อนก่อนดิ เมื่อเพื่อนก่อนดิเมื่อเพื่อนก่อนดิเพื่อนตายเยอะเมื่อเพื่อนก่อนดิ
ใจเย็นใจเย็นกูมาแล้วใจเย็นใจเย็น
เมื่อเพื่อนก่อนดิเมื่อเพื่อนก่อนดิเพื่อนตายเยอะเมื่อเพื่อนก่อนดิ รีบชบรีบชบรีบชบข้างนอกมึงเห็นวงนอก EMP ไหมวงนอก EMP วงนอก EMP เพื่อนเพื่อนตายเยอะนะเปลี่ยนปืนแม็กเปลี่ยนปืนหน่อยแม็กเปลี่ยนปืนหน่อยแม็ก
ศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนใจเย็นใจเย็น
มึงเอาเพื่อนมึงดับไปเอาเพื่อนนะมึงดับไปเอาเพื่อนนะดิ มึงเห็นไหมเพื่อนโดนออกไปฝั่งนู้นเยอะเพื่อนโดนออกฝั่งนู้นเยอะ
ไม่มีไรไม่มีไรเดี๋ยวปืนยิงนี้เดี๋ยวปืนยิงไม่มีไรไม่มีไรใจเย็นเดี๋ยวก็เติร์ฟังเสียงกูใจเย็นใจเย็นมึงมีมากกว่ามันใจเย็นฟังเสียง
เฮ้ยมึงขัดให้กูดิขัดให้กูดิขัดให้กูดิ
ใจเย็นนะไม่มีไรไม่มีไร ไม่มีไรไม่มีไร
โว้ยเอ้ยยาวิ่ง
ไม่มีไรไม่มีไร
ต่อเป้าเอาต่อเป้า เดี๋ยวนี่ต่อ
เหี้ยฝาตัวร้องเลยสัตว์
โอ้โหเหี้ย
ต่อเป้า ต่อเดี๋ยวนี่ต่อเป้าเหี้ยไอ้เหี้ยควาย ยาวๆไอ้ควายต่อเป้าไอ้เหี้ย
ไปหาตำรวจช่วยเพื่อนดิ
เหี้ยแก๊งกา
คุยอะไรเหี้ยกา
ออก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 กูถือศพให้กู ออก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 
ถือปืนเล่นถือปืนเล่น
ควายตัวกากไอ้ควายตัวกากไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ควายเดี๋ยวกูจัดให้มึง
ใจเย็น
น้องเดี๋ยวกูจัดให้มึงตีเด็กขยะไอ้ควายเดี๋ยวกูจัดให้มึงตีน้อยเด็กขยะ
หวยแกจับโตไม่สัตว์ขยะเหี้ย
แหมมาไฟ30 คนมีปากมีเสียงใหญ่เลยนะไอ้น้อง แหมพวกกูมาเล่น30 คนมีปากมีเสียงใหญ่เลยนะ
ยิงให้ยิงให้ยิงให้กูยิง
เดี๋ยวไปด้วยไปพารถ
รอผมเอารถออกยิงทีนึงนะ
ไปขึ้นรถ
เลือกบัฟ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 เอาศพก่อน
ศพยังเอาศพยัง
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถ
ทิกเก็ตเลยนะมึงทิกเก็ตนะไอ้เหี้ย
มีไหนมีศพที่ยังไม่ได้บ้างไหมมีศพไหนอีกไหม
เฮ้ยมีคันไหนมันหลุดไหม
มีศพไหนอีกไหมมีศพไหนอีกไหม
ซ่อมรถซ่อมรถกลับบ้านกลับบ้านฟังกู ฟังกูฟังกูอย่างนี้กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านใจเย็นๆสติสติ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านเพื่อนเจอบ้านเจอบ้าน โอเคโอเครู้เรื่อง กลับบ้านนะ กลับบ้านนะ ใครได้ยินเสียงกูกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านได้หมดไปเจอบ้านเจอบ้าน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วตอนนี้ผมอิ่มมากแล้วอิ่มมาก
ไอ้ฟ้าขนาดทิ้งพี่ทิ้งน้องไม่ไปงานวัดเกิดเลยหรอกลัวแพ้จัด
ไปดึกๆครับผมไปตี 2ตี 3ครับปะหลู เออ เล่นเสร็จวันนี้ผมก็ออกแล้วตี 2ตี 3
พี่บอสใจเย็นหน่อยกระเติร์
<laughs>